ไม่อยู่ บไปเว้ากันไหม คันแม่นน้องอ้ายสิคิดจั่งใดหรือว่าอ้ายฮักใดคันน้องเฮ็ดจั่งซี้ คันแม่นน้องอ้ายสิคิดจั่งใดหรือว่าอ้ายฮักใด คันน้องเฮ็ดจั่งซี้
เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับศิลปินสาว จากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบพระคุณครับ
โอ้งามนะพออยู่
พ่อหนูบ่จ้ะ
คือโคศกว่ะ
อีกอ๋อคือแท่นแฟนเก่าค่ะอาจารย์อีกเพลงหนึ่งค่ะ
อะไรอ่ะ
เอาเลย
ส่งต่อเลยครับ อะไรยังก่อนส่งต่อเลยเพลงอันอีหลาร้องเพลงใดก่อน
ขึ้นแท่นแฟนเก่า
ขึ้นแท่นแฟนเก่า
ขึ้นแท่นแฟนเก่า รับจากนี้ก็จะนำพาบรรดาแฟนๆมาฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ
เดี๋ยวฟังสิกูขึ้นฮอดพญบัวอยู่บ้านกู
เพื่อไว้อาลัยให้แก่ผู้วายชน
อ่ะอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนนะครับมาแล้วขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอที
ครับผม
ไม่
ดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บี
ผสมสารสกัดจาก
โสม
ขวดใหญ่ๆแค่
10 บาท
วันนี้เราไม่ขายเอามาฝากพี่ฝากน้องครับทุกท่านณที่นี้ก็คิดว่าอายุ
ขาย แมน แมนอายุ 18 ปีขึ้นไป
18 ปีเหมือนกัน เนาะเดินต่อแถวไปรับได้เลยนะครับกินแล้วสิได้กระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่า
แจกฟรีครับแจกฟรี
นะครับแจกฟรีกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอท
ต่อแถวกันได้เลย
ไปีรับฟรีนะครับ กรุณาเข้าแถวให้เป็นสาวน้อยด้วยนะครับ
ใช่
อย่างเขาเซลสาวหน่อย
เอาว่าระเบียบว่าได้ต้องว่าสาวน้อย
อ๋อ
ว่าเป็นเสียงแม่ยิ่งไปเฮ้ย
นะ
ว่าเป็นเสียงผู้เฒ่า
โอ้คุณลืมอีกแล้วนี่
นี่
เอาพี่น้องเข้าแถวให้เป็นเอาให้เป็นสาวหน่อยเด้อ
จ้า
จากสามแถว
มีจำนวนจำกัด
เป็นอย่างที่ต้องให้เขาแซวเป็นสาวหน่อย ลงเสียงได้ไหมเนี่ย
ขึ้นแท่นแฟนเก่า
ขอให้บรรดาแฟนๆท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุข ความเจ็บอย่ามี
ส่งมาแม่
สิลบให้เกียงมิน ลิน จะลืมให้สิ้นไปจากใจ และนับแต่นี้เป็นต้นไป จะสวยขึ้นแท่น เป็นแฟน เก่า และเคยเสียใจโอ้ยซึมเศร้า เขา บ่เอาจนนาลา และย้อนมันทิมเข้าป่า เสียเวลาเพิ่นสิเอ้ยโอ้ยพอแล้ว บ่หำฮอนโอ้ยแด้นอ โอ้ยนอโอ้ยนาเดใจ ร้องจบโลกแต่เคยเสียใจ ก็แตนแตนแค่ผู้ชายบ่เอา แทน ยืนมาแตนแฟนเก่า ลืมเขาลืมเรื่องเศร้า แค่จบโลกแต่เคยเสียใจ ที่บ่ห้ามให้มันเสียเวลา เจ้าบ่โดนน้องสิย้อนเข้าป่าและสวยไปหน้าให้ไอ้มาอ่อน ไปหาฟ้อนฟังลำม่วนมวนไปหาฟ้อนละฟังลำม่วนมวนให้มันสุขละทวนให้มันสุขละทวนให้พ่อแล้วกันเลยของเก่าเอ้ยเก่าเอ้ยโอ้เอาซะดีใจมาแห้งมาโดนมาโดนโดนพอแล้ว เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปมันอาจบอกจะสวยปานนั้นแล้วบ่มี ความหักของไม่โอเคก็โอเคแต่เธอละไม่รักหัวใจเธอเลิศเกิดปีเสียตายเธอเลิศเกิดปีเสียตายสิลบไอ้จากใจแล้วกินแค่นี้โซดาดินน้ำลายมันย่อยโซดาดินน้ำลายมันย่อยหลอกตัวเองอยู่เรื่อยหลอกตัวเองอยู่เรื่อยเพราะหูแก่ใจว่าแล้วได้แล้วได้สิใหญ่ย่างทางเดินไปเผชิญความจริงให้แล้วเอาเจ้า ยืนยันเป็นตำแหน่งแฟนเก่าถึงบ่มีเขาก็พอแค่นั้นแล้วสุขใจ ไปให้เบิดสุแนวเลิกแล้วพอแล้วแฟนเก่าเช่นเราไม่ ตาย ไปซ้ายไปดีเด้อพี่ไปซ้ายไปดีเด้อพี่น้องยืนมองยืนน้องยืนมองแต่มันสิสนใจละแม่นเขาไปละถึงเป็นแฟนเก่า เพียงยิ้มเบาๆ โอเค เด้อ ขอบคุณค่ะ
ส่งอีกหนึ่งผลงานเพลงน้องน้ำหอม
ครับผม
นี่มาแล้วตัวเล็กๆเอาไม่
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
เอานี่แหละเด็กสร้างของเฮียหน่อยดินี่
เนี่ย
เนี่ย
โอ้โห
ตอนนี้พี่ลำเพลินส่งมา
อันนี้
อ๋อ
เลยเป็นพิเศษจังหน่อยหนึ่ง
หนูมาเอาไม้มาลูกมา
น้องน้ำหอมอายุเท่าไหร่แล้วลูกตอนนี้
8 ขวบค่ะ
8 ขวบ
อายุ 8 ขวบเบิ้งเอาเด้อเฮียหน่อยเด้อไปเลี้ยงเอาเด้อแบบนี้ ศิลปินตัวน้อยวันนี้หนูจะมาในเพลงอะไรลูก
ไปใส่ละเฮียหน่อย
ชีวิตเมียเช่า
แน
โอ้โห่
บัดที่นี่
บอนายไหม
ซ้ำนี่กับชีวิตเมียเศร้าน่ะ
เนาะ
เอา
ชื่อเพลงชื่อเพลงชื่อเพลง
ลองฟังเบิ้ง เพลงที่กำลังดังอยู่ในขณะนี้
เหมือนเวอร์ชันของพี่อุ๋งอิงเลย
เสียงคนลือ กันเลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้า พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขามีสตังค์เขาบอกเมียเมียกับอา เจ้าไป ใจ ที่ไอ้หล่อก็ได้ ขอบใจนะที่ เข้ามาส่งความรักน้องน้องกับเพิ่นกาแม่นบ่จักดอกลาก็บ่ให้ มี สาน้องนี้ก็ต่ำต้อย รู้ว่าน้องยากรวยมีสินจึงตัดสินใจจากบ้านบอยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันเลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขามีสตังค์เขาบอกเมียกับลาเขาไป มาฟังตัวฉันสิมาเล่า เป็นเมียเขามาในความจำใจยอมความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเหตุจังได้พ่อแม่เพิ่นตายอยู่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าเราเป็นเมียเขาห่วงหาพาดำตาได้แต่เขาผู้มีสตังค์เขาบอกหัวหน้าดอกอา เขาได้ มากันตัวสันมาลำ และเขาตาได้ความจำใจว่าความลำบากเข้ามามันแค่ไหนสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นตาลือเสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าเป็นเมียเขาห่วงหาพาดำตาได้แต่เขาผู้มีสตังค์เขาบอกหัวดอกอา เขาได้
พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วใดๆกันได้เลยนะครับ
สวดให้พี่น้ำหอม พี่น้ำหอมฝากน้องหลอดให้ไปฝึกเรียน
น้องหลอดเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งนะเต้นยังไงทำไมถึงเต้นเก่งขนาดนี้
ก็ฝึกใน YouTube ค่ะ
โอ้
ฝึกใน YouTube
มากมายความสามารถ
ไปลงไป เปิด YouTube ทุกเทื่อ
โอ้ยรุ่นเจ้าถึงอยู่
โอเคลูก
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องน้ำหอมนะครับที่มาร่วม
ขอให้เก่งๆนะครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกสิ่งขอบคุณสำหรับทุกๆท่านขอบคุณเจ้าของสถานที่ ขอบคุณสำหรับผู้ที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันเจอทีบ้านเมืองนำ